สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้อร่อยง่ายๆจากใจจริงๆนะคะ ไข่เจียวใบกระเพราค่ะ นี่เลยเนาะมาค่ะ วัตถุดิบที่การใช้นะไข่5ฟอง นี่เลย เพราะว่าไข่การอ่ะมันเป็นไข่เบอร์3กระเพราค่ะ1หอบใหญ่ๆต้องเรียกว่าเป็น1หอบเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมาก บอกเลยค่ะ ฟูกรอบแบบไม่ง้อกระทะจ้า ไปค่ะ ไปดูวิธีการเจียวกันค่ะ กระมังมาเลยค่ะ ต้องใช้กระมังนะเอาให้ใหญ่ไปเลย มันสะดวกสบายต่อการคน ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ นี่เบอร์3มีอยู่3ลูกนะ แล้วอันนี้น่าจะเป็นเบอร์2เพราะมันใหญ่ขึ้นมานิดนึง มีตัวช่วยนะคะ บอกแล้ว ถ้าเจียวแบบธรรมดาธรรมดาการไม่บอกหรอก แต่นี้การมีทริคเล็กๆค่ะ มาแบ่งปันกันนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใบกะเพรานี่กันจะกระจายให้ดู ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้า การจะใช้ตัวช่วยค่ะ วันนี้มีตัวช่วยนะคะ อยากจะให้มีความฟูกรอบ แป้งทอดกรอบค่ะโรยลงไปค่ะ เล็กน้อย เล็กน้อยพอ1ช้อนนะ ประมาณ1ช้อน แถมอีกนิดนึง โปรโมชั่นดี ใช้แป้งเคลือบนิดหน่อยค่ะ ใช้แค่แบบนิดหน่อยเห็นไหม มันก็เคลือบแบบว่าทั่วบ้างไม่ทั่วบ้าง ประมาณนี้ค่ะ เหยาะน้ำปลาลงไปนิดนึง ให้พอมีรสชาตินะคะ หอมน้ำปลา เอาค่ะ ตีไข่เข้ากันประมาณนี้ค่ะ เราก็เอาใบกระเพราใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เอาค่ะหุยไข่น้อยไปปะ การว่าไข่มันน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวการเพิ่มไข่อีกฟองนึง โอ้โห ใบน่ารักน่าชัง6ฟอง 6ฟองน้อยๆ6ฟองน่ารัก นี่ค่ะ โอเค พอดีเลย6ฟอง เอาค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือเจียวไข่กันค่ะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อย การจะให้ดูระดับน้ำมันตั้งแต่ทีแรกตอนที่การใส่แล้วก็ตอนที่ทอดไข่เสร็จนะคะ น้ำมันที่เหลือมันจะเหลือมากหน่อยเหลือน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็วอร์มน้ำมันนะคะ ให้พอร้อนใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะ ใส่ไข่เจียวลงไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นปุ๊บปั๊บนี่ค่ะ ไข่ถ้าเกิดทอดแบบเนี้ยส่วนมากอะตรงกลางมันจะสุกยาก ใช้วิธีการคนค่ะ คนกระจายแบบนี้ก่อน ตอนที่ไข่ยังไม่เซ็ตตัวนะ ให้ถึงก้นหม้อนะ มันจะทำให้ไข่ตรงกลางอะสุกถึงตรงกลางแบบที่เราไม่ต้องกังวลเลย เนี่ยกระจายจนถึงขนาดไหน จนแบบว่ารู้สึกว่าไข่มันเซ็ตตัวแล้วอะแล้วเราค่อยหยุด ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ไม่ใช่ไฟอ่อนสุดนะคะ ถ้าไฟอ่อนสุดเลยก็ไม่ได้ มันก็จะอมน้ำมัน เห็นไหมพอน้ำมันมันเคลือบหม้อแล้วอะพอความสูงของไข่มันขึ้นมา มันก็ไม่ติดขอบหม้อเห็นไหม ใช้ส้อมเขี่ยดูได้เลย มันก็จะไม่ติด หอมอะหอมหอมหอมพอมันเริ่มเหลืองแล้วเริ่มหอมค่ะเราก็แง้มๆดูก่อนไข่เริ่มเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ ค่อยๆทอดไปเลยค่ะทอดให้มีความเหลืองกรอบตามความต้องการเลยค่ะใดๆนั้นนะมันมีความหนามีความนุ่มแล้วก็มีความกรอบนะคะของไข่ค่อยๆใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะการจะใช้ไฟระดับเดียวในการทอดเลยนะคะ นี่กลับด้านค่ะสวยงามตามท้องเรื่องจ้า มันอาจจะทุรักทุเรสักนิดนึงนะคะแต่ว่านี่เลยบอกเลยค่ะก็จะได้ไข่กรอบๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ใดๆนั้นกลิ่นไข่ผสมกับกลิ่นใบกะเพราโอ้โหสุดยอดสุดยอด ไข่ของการสุกได้ที่แล้วค่ะการก็จะเร่งปรับเป็นไฟแรงสุดขึ้นมานะคะเพื่อที่จะไล่น้ำมันค่ะ เราจะยกไข่ขึ้นในขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ยกในขนาดไฟแรงๆสุดๆเลยค่ะ ค่ะหลังจากการตักไข่ขึ้นนะคะการให้สังเกตเปรียบเทียบกับน้ำมันตอนแรกที่การใส่ลงไปกับตอนที่การยกไข่ขึ้นนะคะนี่นะน้ำมันเหลือๆค่ะถามว่าพร่องไหมพร่องไปแต่ว่าพร่องไปไม่มาก พร้อมเสิร์ฟจ้าไข่เจียวใบกระเพรานะคะนี่เลยค่ะ <laughs> ค่ะใดๆนั้นยังจะมีความกรอบมีความหนานุ่มนะคะนี่เลยลองทำกันดูค่ะ ใครทำได้สวยกว่ากันนะคะมาค่ะมาแข่งประกวดกัน <laughs> ง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ